คุณสมบัติของมันก็คือมีความสามารถที่จะทะลุทะลวงได้ในระดับหนึ่ง หัวแบบเขาเรียกว่า minnow style นะครับ ก็คือแบบพวกหัวปลา อันนี้ก็เป็นของของน้าปอนนะหัวโจ๊ก หัวโจกสักอย่างนะเขาโฆษณาไว้อยู่แล้วนะฮะสำหรับหัวจิ๊กตัวนี้ว่าตกปลากระพงได้ดีนะฮะ มีหัวจิ๊กตัวนี้มีเมื่อยแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าปลากระพงจะกัดดีมากนะฮะ ก็ช่วยเขาโฆษณานิดนึงนะฮะ ก็เป็นเพื่อนๆกัน minnow เนี่ยมันก็เหมาะกับเหยื่อที่มันมีmovement อะก็คือมันมีหางโบกอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เป็นพวกเหมาะกับพวกเหยื่อเล็ก ๆ ด้วย ก็จริงๆมันก็แล้วแต่หัวด้วยนะ หัวเล็กก็ต้องเหยื่อเล็ก ไอเดียของมันก็คือเหมาะกับพวก clear water หรือน้ำที่มัน clear ๆนิดนึงนะครับ มี structure ใต้น้ำหรือว่ามีมีอุปสรรคใต้น้ำเล็กน้อยได้นะ action จะออกมาแบบธรรมชาตินะครับ เป็น swimming motion ที่สวย ปลาที่เป็นนักล่าจะชอบ ซึ่งบ้านเราก็จะใช้ตกกระพงกันค่อนข้างเยอะนะฮะ เป็นหัวมาตรฐานตัวหนึ่งของบ้านเราเลยที่นิยมใช้กันนะครับสำหรับใครที่ชอบตกกระพงก็หาเก็บมาได้นะฮะ ก็ติดกล่องไว้